โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมโพลีพอยนะครับ ก็ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง เครื่องยนต์ R6 กับ R1 เนี่ย มันแตกต่างกันยังไงนะครับ หลายคนสงสัยว่าเนี่ย มัน R6 เนี่ยกี่สูบ R1 เนี่ยกี่สูบนะครับ คือจะบอกก่อนว่า R6 กับ R1 เนี่ยเป็น 4 สูบเหมือนกันนะครับ และเป็น 4 สูบเรียง inline เหมือนกันนะครับ 4 สูบเรียง inline คืออะไร ก็คือ 4 สูบที่ มี ยังไงลูกสูบแล้วก็ข้อเหวี่ยงเนี่ยเรียงกันนะครับ สมมุติว่า อันนี้เป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมปึ๊บอันนี้ผมก็จะวาดไม่ค่อยสวยหน่อยนะปึ๊บเครื่องยนต์อันนี้ก็เป็นชามคลัตช์อะไรก็ว่าไปเนาะ ก็จะมีข้อเหวี่ยงอยู่นี้แล้วก็จะเป็นลูกสูบอยู่อย่างนี้นะก็คือมองจากด้านข้างเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยเรียงกันไปครับ จะเป็นอย่างเงี้ย เรียงกันเนาะแต่ ในมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็จะมี4สูบ V นะครับ4สูบเรียงเนาะ ที่เห็นกันแบบบ่อยๆนะครับนะแต่ว่า Yamaha ทั้ง R6 และ R1 เนี่ยเป็น4สูบเรียง inline ทั้งคู่นะครับ ก็ ส่วนความแตกต่างเหรอแน่นอนครับสองคันนี้แตกต่างกันคือเจ้า Yamaha R1 เนี่ยมันจะมี เอกลักษณ์ของตัวเครื่องยนต์4สูบเรียงที่ไม่เหมือนชาวบ้านก็คือเป็น4สูบแบบ cross plane นะครับนะ cross plane crankshaft นะครับก็ ส่วน R6 เนี่ยจะเป็นแบบ flat plane เนาะ ก็คือ flat plane ก็คือเป็นแบบว่าขึ้นคู่ลงคู่นะครับนะดูอย่างในรูปนี้นะ ก็คือสมมุติว่าพออันนี้ขึ้นคู่ใช่ไหมก็จะมีข้างใดข้างหนึ่งจุดระเบิดนะครับสมมุติว่าอันเนี้ยจุดระเบิดนะ จุดระเบิดปุ้ง ลงสองข้างนี้ก็จะลง นะครับ เดี๋ยวจะวาดให้ดูนะ พอ สองข้างนั้นลงปุ๊บ นะครับ นะ ก็วาดอาจจะไม่สวยหน่อยนะครับแต่ว่าพยายามจะให้เข้าใจนะ นี่พอข้างใดข้างหนึ่งจุดระเบิดปุ๊บ ก็จะเป็นรูปตามนี้นะครับก็คือไออันสองอันกลางเนี่ยมันจะขึ้นมาแทนนะและซ้ายขวาเนี่ยก็จะลงไปนะครับ และด้านใดด้านหนึ่งของอันนี้จุดระเบิด จุดระเบิดปุ้งนะครับก็กลับไปเป็นภาพด้านบนเนาะ อันนี้จุดระเบิดปุ๊บกลับไปเป็นภาพด้านบนด้านบนไอ้สูบเนี้ยที่จุดระเบิดก็จะคายออกมานะครับ แต่สูบฝั่งเนี้ยก็จะเป็นตัวจุดระเบิดแทนนะ ฝั่งนี้ก็จะจุดระเบิดแทนปุ้งแล้วก็ลงมาเป็นแบบข้างล่างนี้ อันนี้นะครับก็จะคาย ไอเสียออกไป อันนี้ก็จะจุดระเบิดนะครับ จะจุดระเบิด นะ ปุ๊บ พอขึ้นไปปุ๊บ อันเนี้ยก็จะคายนะครับคายไอเสียออกไปและอันเนี้ยก็จะจุดใหม่นะครับสลับกันอยู่อย่างนี้เนาะ ก็คือเป็นสูบแบบ flat plane ก็จะเป็นอย่างนี้ครับคือขึ้นคู่ลงคู่นะครับแต่ว่าสลับกันจุดระเบิดเนาะ ส่วนมากเนี่ย flat plane เนี่ยก็จะมีอยู่ใน รถ4สูบทั่วๆไปนะครับนะที่ไม่ใช่ของ R1 นะครับส่วนมากอะรถ ที่เป็น4สูบเขาจะใช้ flat plane กันทั้งนั้นนะครับนะส่วนมากนะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนเขาก็ใช้กันนะครับที่ไม่ใช่ตัวแข่งอะนะ ส่วน R1 นะครับ ลูกสูบเนี่ย มันจะวางเป็นแบบ cross อะนะก็คือถ้าเรามองจากมุมข้างเนี่ยข้อเหวี่ยงเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้เลยนี่ครับ มันจะอยู่เป็น4จุดนะครับนะต่างกันนะครับนะจุดแรกก็คือ เลข1เดี๋ยวผมจะนี่สูบที่1สูบที่2 3 4นะครับผมไม่รู้นับยังไงนะแต่ผมขอนับอันนี้เป็นอันที่1แล้วกันเนาะ สูบที่1เนี่ย มันจะอยู่อันบนสุดครับนี่ มันจะอยู่อันบนสุดมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับมันอยู่ตรงนี้ สูบที่2เนี่ย มันจะเป็นสูบที่ล่นมาข้างหน้านะครับก็คืออย่างนี้นะมันจะอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ นะแต่เห็นไหมครับว่าสูบที่2กับสูบที่3เนี่ยมันมีระยะ เท่ากันนะครับมันอยู่เท่ากันนะแต่สูบที่3เนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังนะครับ นะ มันจะอยู่ข้างหลังแบบนี้นะส่วนสูบที่4เนี่ยมันจะอยู่ล่างสุดนะครับคืออันนี้ อาจจะเห็นยากหน่อยนะครับอันนี้คือสูบที่1นะ2 3แล้วก็อันนี้เป็น4นะครับ นี่ cross plane นะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนเลขข้างบนคืออะไรนะ เลขข้างบนคือการจุดระเบิดของสูบ cross plane นะครับสูบ cross plane เนี่ยจะจุดระเบิดแบบนี้ อันนี้อันแรกใช่ไหมมันขึ้นบนสุดมันก็จุดระเบิดปุ้งมาอันนี้ก็ลงไปนะครับทีนี้สูบที่2เนี่ยซึ่งมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันก็ขึ้นมาแต่สูบที่2เนี่ยมันยังไม่จุดระเบิดนะครับ แต่มันจะมาจุดระเบิดตรงสูบที่3นะ สูบที่3คืออันนี้ นี่ แล้วก็2ถึงจะมาจุดแทนนะครับ ก็คือเรียงตามเนี้ย1 2 3 4นะครับ หรือมันจะจุดเป็นแบบนี้ครับข้อเหวี่ยงที่1 3 2 4 1 3 2 4 1 3 2 4 1 3 2 4อยู่เงี้ยครับนะ ซึ่งทำให้เสียงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ flat plane ทั่วๆไปนะครับที่ จุดข้างหนึ่งแล้วก็คายข้างหนึ่งนะครับอันนี้มันจะเป็นแบบยังไง คือเป็นจุดแล้วก็คายในตัวเลยอะแบบอันนี้จุดปุ้งพอมาถึงรอบมันก็จะ ผมก็จะอธิบายยังไงดีคือในจังหวะที่ข้อเหวี่ยงอื่นๆเนี่ยมันหมุนอยู่ใช่ไหมไอ้ข้อเหวี่ยงที่หนึ่งอ่ะพอมันขึ้นมามันจะยังไม่จุดนะมันก็คายออกไป พอมันมาถึงรอบของมันใหม่มันก็จะจุดนะครับมันจะไม่เหมือนอันนี้ที่แบบว่าอีกฝั่งคายอีกฝั่งจุดเนาะ เลยทำให้เสียงเนี่ย มันไม่เหมือนกับ สี่สูบทั่วๆไปนะครับ แต่มันเป็นสี่สูบเรียงเหมือนกันนะ R6 กับ R1 เนี่ย นะ คือมันเป็นสี่สูบเรียงเหมือนกันนะครับ ส่วนถามว่าเอ้าทำไมเสียง R6 มันไม่เหมือน R1 แน่นอนครับไอการจุดระเบิดมันต่างกันเนาะถึงมันจะเป็นสี่สูบเรียงเหมือนกันก็เถอะ เสียงที่ออกมาเนี่ยมันก็จะต่างกันนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยบอกว่าR1 เนี่ยกับ Ducati นะครับ เสียงเหมือนกันเลยนะนี่เนาะ Ducati มันเป็นรถ2สูบครับ นะ เป็นรถ2สูบ แบบ L twin นะครับ นี่ เป็นอย่างนี้เนาะ สูบจะอยู่อย่างนี้ ปึ๊บยิงมาตรงนี้นะครับ อีกอันนึงอยู่ข้างบนนี้นะ เป็น2สูบแบบ L twin นะครับที่มีองศา90นะ องศา90คืออะไรนะครับ ก็คือ เวลา ที่ข้อเหวี่ยงมันหมุนเนี่ยมันจะมีที่เห็นบ่อยๆในรถ2สูบก็จะเป็น180นะครับก็คือพวกของ ที่เห็นฮิตๆนะก็จะเป็นคาวานะครับ ยามาฮ่าที่เป็นตัว300อะไรเงี้ยอันนี้คือเขาจะใช้ข้อเหวี่ยงที่180กันนะครับเสียงมันก็จะดูแบบ ยังไงอะเหมือนหวานหวานหวานแบบ2สูบนะครับแต่ว่า Ducati เนี่ย มันจะไม่เท่ากันอะคือ180องศาเนี่ยพออีกข้างหนึ่งจุดปุ้ง ลงมาสุดปุ๊บอีกข้างหนึ่งอะจะขึ้นไปข้างบนสุด พอข้างเนี้ยลงมาล่างสุดข้างเนี้ยจะไปบนสุดครับเนี่ยคือ180แต่90ก็คือ พอข้างเนี้ยกำลังจะสุดข้างนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะ ก็คือมันจะจุด ไม่ใช่แบบสลับกันทีซะทีเดียวครับสมมุติอันเนี้ยกำลังขึ้นไปฟืบแต่ยังไม่สุดนะ ข้างนี้ก็เริ่มจะขึ้นแล้ว พอข้างนี้ขึ้นสุดปุ๊บจุดปุ้งแล้วกลับมาสักนิดนึงข้างนี้ก็ถึงจุดระเบิดแล้วแล้วก็ลงมานะครับนั่นแหละมันจะเป็น มันจะไม่ใช่สลับกันจุดซะทีเดียวเนาะ มันเป็นองศา90อะครับมันจะไม่ใช่180ที่สลับกันเนาะ ซึ่งก็คือเสียงเนี่ย R1 เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ Ducati เลยนะครับยิ่งถ้าเราไปฟังจากรถจริงๆเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยผมก็เคยได้ยินทั้ง Ducati ทั้ง R1 มาแล้วแหละเสียงเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันเลยนะบอกเลยว่าไม่มีความเหมือนกันเลย Ducati เนี่ยจะเป็นแบบคือฟังดูรู้เลยว่าเป็น2สูบแต่เป็น2สูบแบบ ดุๆหน่อยครับ R1 เนี่ยจะเป็นแบบ เสียงมันจะยังไงอะเสียงมันจะไม่เหมือน4สูบเรียงปกติอะเสียงมันจะแบบออกแนวเครื่อง V นะครับ คือถ้าจะเทียบ R1 เนี่ยถ้าว่าเหมือนกับ เครื่องประเภทไหนนะครับแน่นอน เหมือนกับเครื่องประเภท V4 นะครับV4 เนี่ยจะเป็นเครื่องแบบนี้นะ ปึ๊บจะวางข้อเหวี่ยงเป็นรูปตัว V นะครับ วางข้อเหวี่ยงเป็นรูปตัว V อย่างนี้ ปึ๊บ เห็นข้างๆจะเห็นเป็น2อันใช่ไหมครับแต่ที่จริงมันมี4สูบนะมันจะคล้ายๆ Ducati แต่ Ducati เป็น L Ducati จะเป็น L นะครับ แต่ V4 เนี่ยจะเป็นวางเป็นข้อเหวี่ยงอาจจะเป็นแบบ V นะครับ เป็นรูปตัว V อย่างนี้นะ ซึ่ง 4 สูบของ V4 เนี่ย มันก็ไม่ใช่การจุดแบบ flat plane เหมือนกันครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะข้อมูลอาจจะไม่แม่นนะครับ แต่ผมคิดว่าไอ้ V4 เนี่ย การจุดระเบิดมันจะเป็นคล้ายๆ cross plane นะครับ ก็คือจุดยังไงอะ คือไม่ใช่จุดแบบอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบว่าอีกตัวจุดอีกตัวคายนะครับ คือ แต่ละลูกสูบเนี่ยมันทั้งจุดทั้งคายในตัวเดียวกันอะเนาะ คือผมก็บอกไม่ถูกกัน อันนี้มันก็จุดคายในตัวเดียวกันเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะสลับกันไง อีกตัวจะจุด อีกตัวจะคายนะครับ แต่อันเนี้ยคือ เวลาที่ข้อเหวี่ยงจุดระเบิดปุ๊บ พอลงมาปุ๊บ ตัวอื่นก็จะจุดแล้วก็ลงมาเหมือนกัน พอถึงรอบของข้อเหวี่ยงตัวที่จุดไปแล้วเนี่ย มันขึ้นมามันก็จะคายนะครับ แล้วก็ จะจุดระเบิดไปใหม่อะไรประมาณเนี้ยนะ ไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเสียงเครื่อง V4 กับ cross plane เนี่ยมันจะเหมือนกันนะ มันจะจุดระเบิดคล้ายๆกัน แต่ว่าการวางเครื่องเนี่ยต่างกันนะครับ เพราะว่าR1 เนี่ยวางเป็นแบบเรียง แต่จุดระเบิดแบบยังไงอ่ะ คือไปดูตาม channel ที่เขาบอกไว้ครับ อย่าง channel D Big Bike เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะ ที่เขาบอกว่ามันจะมี ตายบนเนี่ย 4ตายบนนะครับนะ4ตายบนเลยเหมือน V4 นะ ก็ ทำให้เสียงเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ แต่ ถามว่า R6 กับ R1 เนี่ย ทำไมไม่ใช้สูบเป็นแบบ R1 ไปเลย cross plane นะครับ อันนี้ผมเดานะ ขอย้ำนะครับว่าเดาล้วนๆนะครับ ผมว่า สูบ cross plane เนี่ย ถ้ารอบเครื่องมันเยอะเนี่ย ผมว่ามันจะควบคุมยากไปหน่อยนะ แล้วก็ มันพัฒนาลำบากนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นเครื่องตัวเล็กแล้วแบบปั่นแรงมา อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องไปดูตามเว็บนอกเขาพูดกันอีกทีนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมคิดว่านะ ที่ R6 ไม่ใช้แบบ cross plane เงี้ย เพราะว่า 1ต้นทุนการพัฒนาสูงนะครับ เพราะว่าอย่าง R1 อย่างเงี้ย คือเขาทำ cross plane มาแล้วไง แต่ทีนี้ R6 อ่ะ คือถ้าจะให้มาทำ cross plane ใหม่อย่างเงี้ย แล้วมันต้องลดขนาดปริมาตรกระบอกสูบนะครับ กระบอกสูบลง อย่าง R1 ตัวก่อนหน้านู้นอ่ะ ตัวที่แบบ ยังไงอ่ะ โฉมก่อนหน้าตัวเอเลี่ยนนะครับ ที่มันยังเป็น4สูบแบบ flat plane อยู่อ่ะ อันนั้นคือ ปริมาตรกระบอกทรงกระบอกสูบมันก็ยังเป็น 1000cc อยู่เนาะ คือก็เอามาพัฒนาต่อให้มันเป็น cross plane ก็อาจจะไม่ได้ยากนะครับ แต่อันเนี้ย คือมันอาจจะต้องใช้งบประมาณที่เยอะกว่านี้ ในการพัฒนานะครับ เขาเลย อาจจะ ต้องเก็บไว้ก่อนเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นที่เพราะว่า รอบเครื่องที่สูงของ R6 เนี่ย 16,500 รอบเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า cross plane มันปั่นได้ถึงขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ว่า ดูอย่างรถหลายๆรุ่นนะครับ ที่เขา redline กันอะตัวพันนะเขาจะ redline ที่ 14,000 นะครับ 14,500 อะประมาณนั้น แต่ว่า R1 เนี่ยมัน redline ที่ประมาณ 13,000 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดอะน้อยกว่าค่ายอื่นนิดนึงนะ แต่ว่า R1 เนี่ยมัน 299 ตอนเกียร์ 5 แล้วอะผมว่ามันน่าจะ ปั่นได้เยอะกว่านี้เนาะ เดี๋ยวผมจะทำ คลิปเสียงเนี่ยเปรียบเทียบก่อนนะครับ ว่า มี R6 กับ R1 เนี่ยเสียงต่างกันยังไง แล้วก็ R1 กับ Ducati เสียงต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ R1 กับ V4 เนี่ยเสียงต่างกันยังไงเนาะ
Luca Tiche. E eu ce sticker. Sticker se auzi până în pranga. Nu te spune mie de
อืม โอเคครับ ก็มาพูดอีกเรื่องหนึ่งกันเนาะ มีคนสงสัยว่าทำไม ไอ้ R6 เนี่ยมันไม่ทำหน้าปัดแบบ R1 ไปเลยนะครับ หน้าปัด R1 มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นจอเหลี่ยมๆใช่ไหมปึ๊บอาจจะไม่ตรงหน่อยเนาะจอเหลี่ยมๆนะ มันก็จะมีไอ้เนี่ยวัดรอบขึ้นมานะครับมันก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1อะไรประมาณเนี้ยนะ มีประมาณนี้ คือผมคิดว่าที่ R6 อ่ะไม่ทำเหมือน R1 อ่ะเพราะว่า มัน เลข R6 เนี่ยมันเยอะมากครับรอบเครื่องเยอะ 16,000 รอบถ้าจะทำแบบเนี้ยเลขมันต้องชิดติดกันมากอ่ะถ้าจะเอาเป็นทีละเลข1 2 3 4 5 6นะเลขก็ต้องติดกันสุดๆครับ แต่ถ้าจะแบ่งแบบว่ายังไงอ่ะแบ่งแบบ0 2 4 6 8 10อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมว่าทำได้แต่ว่าการยังไงอ่ะการมองการอะไรมันจะยากกว่ากันครับ แต่อย่างรถที่เขาใช้ใน MotoGP อ่ะเขาจะมีจอแบบแยกเลยแล้วก็จะมีรอบนะครับรอบเครื่องบอก อันนั้นอ่ะคือ R6 เนี่ยก็ใช้เหมือนกันแต่ว่าไอ้จอเนี้ยมันใหญ่กว่าเว้ย นะ ดูจาก เทียบกันนะไอ้จอที่เขาใช้ในพวก MotoGP หรือ World Superbike เนี่ย มันใหญ่กว่าแล้วก็ไอ้ที่วัดรอบเนี่ยมันละเอียดกว่ามากนะครับ ส่วนไอ้จอ R1 เนี่ยผมว่ามันเล็กกว่าหน่อยนึงนะถ้าดูคลิปดูตามคลิปเมืองนอกนะครับ มันจะเล็กกว่าหน่อยนึง นะ ก็เลยเป็นสาเหตุเนี่ยแหละที่ทำให้ มัน ไม่ทำเหมือน R1 นะครับแล้วก็เอาของ R1 ตัวเก่าเดี๋ยวมาพัฒนาเอาเนาะแต่ที่จริงกับผมชอบแบบเข็มเหมือนกันนะก็สวยดีนะครับเวลารอบเครื่องเยอะๆแล้วแบบ มันกวาดไปเนี่ยสวยดีนะครับนี่ เข็มไมล์ R6 มันจะเป็นอย่างเงี้ย มีอย่างเงี้ยปื๊บปื๊บอันนี้ก็จะเป็นวัดรอบนะครับ บอกเกียร์ อันนี้จะเป็นจอ LCD อะไรก็ว่าไปนี่มีกลมๆกลมๆนะครับ บอกความเร็วนะ บอกอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ก็จะเป็นเข็มรอบนะ อันนี้คือจะเป็นของ R6 นะครับ R1 จะเป็นแบบนี้ จะมี อะไรก็ว่าไปเนาะ เนี่ย นะครับ R1 มันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่า R6 เนี่ยมันจะเป็นเข็มอยู่นะ ก็ที่อย่างที่ผมบอกแหละอันนี้ผมเดานะครับผมไม่ได้มาฟันธงอะไรนะคือคิดว่าที่ R1 เนี่ยมันต้องที่ R6 เนี่ยมันต้องทำอย่างนี้อยู่เพราะว่า1รอบเครื่องมันเยอะนะครับ2คือต้นทุนการพัฒนาเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะเนาะ ผมว่าถ้าเขาพัฒนาส่วนนี้จริงอะราคาอาจจะโดดไปนิดนึงนะครับ โดดไป ไม่มากก็น้อยอะนะ ก็อย่าง2อย่างเลยนะครับ ถ้า R6 เอางบพัฒนาไอ้สูบ cross plane มารวมกับไอ้จอนี้อีกอะ แน่นอนผมว่ารถเนี่ยราคามันน่าจะเกิน 550,000 ไปแล้วแหละเผลอๆเนี่ยเหยียบ 700,000 นะครับ ซึ่งราคาถ้า 700,000 เนี่ย ถามว่าคนจะเล่นไหมเหรอ โอ้โห ผมว่าน้อยอะนะ 700,000 สมมติ 700,000 ต้นๆนะเพิ่มอีกหน่อยนึงเนี่ยไปซื้อ R1 ได้นะครับ เพราะว่า R1 เนี่ย 790,000 เนาะ เนี่ยแหละ ผมว่ามันเป็นสาเหตุที่เขายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะมากเท่าไหร่นะครับนะแต่อนาคตอ่ะอาจจะมีให้เห็นไอ้ที่มีให้เห็นเนี่ยน่าจะเป็นจอเนี่ยก่อนเลยนะจอแบบดิจิตอลนะครับ แต่ที่จริงอ่ะ R6 ก็ให้ของอะไรมาเยอะแล้วแหละ คุณภาพวัสดุนะ วัสดุในเครื่องเนี่ยก็ต่างจากรถทั่วไปนะครับ เป็นไทเทเนียมเพื่อ รองรับรอบเครื่องที่สูงนะครับ ข้อเหวี่ยงก็ทำมาจากอะไรที่แบบมัน ทนความร้อนนะแล้วก็ทนรอบเครื่องได้สูงเนาะ เพราะว่ารถทั่วไปที่มีในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยที่เป็น4สูบเหมือนกันเนี่ยส่วนมากจะวิ่งได้แค่10,000รอบนะครับนะ R6 เนี่ยวิ่งได้ 16,000 เลย ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยเนาะก็จะมาเล่าอะไรหลาย ๆ อย่างให้ฟังอีกในคลิปหน้าๆนะครับ ส่วนคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอฝากไปด้วยนะ ฝากไลค์ฝากแชร์กด Subscribe กด แจ้งเตือนอะไรก็ว่าไปนะครับนะขอให้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังจะเลือกซื้อหรือเป็นประโยชน์เพื่อที่จะเอาไปใช้ต่อยอดต่างๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ